โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone นะครับเราอยู่กันในเกม Poke Saga เซิร์ฟนอกหรือ PokelandLegends ครับก่อนจะเริ่มคลิปทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับนี่อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมโอเคมันมีในส่วนของ ขีดบิงโกอยู่ซึ่งโอเคผมมีพลังกายประมาณ 1,200 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1,200 เนี่ย จะได้ตั๋วบิงโกสักกี่ใบนะคือไอ้ตั๋วบิงโกมันดองได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ครบเนี่ย ก็ไปเคลียร์รอบหน้าได้นะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะใช้ ระบบนี้ก่อนเลยแล้วกันพอดีผมเพิ่งได้ลูเกียมานะครับ แล้วลูเกียมันขาด item พอดีผมจะใช้ ด่านแบบยากไงแหละฟาร์มดูนะ คือถ้าเกิดมันไม่ได้ตั๋วมันจะได้เป็นเศษชิปสีทองแทนนะ โอเคเศษชิปสีทองมันจะ drop ตลอดนะครับ คือถ้าเท่าที่ผมเคยเล่นมานะที่ผมลองมาเนี่ย ไอ้พวก ด่านที่เป็น12พลังกายแบบยากอ่ะจะ drop เยอะสุดนะ แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยนะครับ รอบก่อนนู่นเลยเดือนก่อนอ่ะผม กดนะครับฟาร์มตั๋วบิงโกน่ะ 1,200 พลังกายได้มา10ใบอ่ะโคตรทุเรศเลยนะครับ <laughs> เอารอบนี้ไม่รู้แม่งจะได้กี่ใบ นะฮะ ก็งงเหมือนกันแอบงงนิดนึงนะฮะ มาจัดไปครับ โอ้โหแม่งไม่ drop เลยนะ เนี่ยหมดพลังกายไป100แล้วยังไม่ drop เลย โอ้ชีวิต ดูดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะลองดูทีดิ อ่ะเดี๋ยวฟาร์มใหม่นะครับ นี่ไงตรงนี้ยังไม่ครบนะครับ เฮ้ยยังไม่ได้สักใบเลยนะเอาไปเล่นไปนะครับ โอ้เกินไปไม่คิดจะ drop กันบ้างนะ ดูดิ โอ้โหอย่างเกลือเลยครับ นี่ผมมาทำอะไรเนี่ย นะผมมาทำอะไรที่นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะครับตรงนี้ ก็ด่านที่เราจะไปฟาร์มก็จะเป็นอาวุธด้วยนะครับ ก็จะดูในส่วนที่มัน อ่ะ24บ้างอ่ะ โอ้โห24แม่งยังไม่ออกอะคิดดูแล้วกัน คือโดยปกติแล้วอ่ะ24มันควรจะออกปะนะครับ ดูดิ24ยังไม่ออกเลยครับ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟไทยนะ24ออกกระจายเลย ออกแม่งทุกรอบนะครับ ดูดิผมกดมายังไม่ได้สักใบเลย หมดพลังกายไปแล้ว500อ่ะ โอ้โหกิจกรรมกากมาก โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับ ออกมาใบเดียวโอ้โห โอ้ตาย น้ำตาจะไหล ออกมาให้ผมแค่ใบเดียวอะคิดดูแล้วกัน โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับใบเดียว โอ้โห โอ้โหดูแม่ง ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> ดูดิ อันนี้แบบไม่ได้ตัดต่อนะนี่ของจริง ให้ดูแบบนิ่งๆเลยดูดิ โอ้โหผมไม่ได้มันไม่ drop หรอหรือมัน drop ด่านธรรมดาวะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวขอดูหรือว่า drop ด่านธรรมดาจริงอ่ะดูดิ คือ ด่านธรรมดา ดูดิด่านธรรมดา ด่านธรรมดาแม่งก็ไม่ drop เห็นไหม เฮ้ยเกินไป มันยังมีกิจนี้อยู่ในโลกมันยังมีกิจอยู่ไหมอ่ะ ดูดิ ด่านธรรมดายังไม่ได้เลยนะครับด่าน6บ้างอะ เมื่อกี้ด่าน8ดูดิ6พลังกายยังไม่ได้เลยครับคิดดูแล้วกัน ผมว่าผมกดไปเยอะแล้วนะ โอ้โห คือก็ไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้นะครับ โอ้โห2ใบ โอ้โหน้ำตาจะไหล 1,200 พลังกายผม ผ่านไปแล้ว900พลังกายครับ ได้มา2ใบครับเจริญครับบอกแค่นี้เลย โอ้โห แทบจะลบเกมทิ้งเลยนะ อุตส่าห์ เพิ่งจะดีใจกับลูเกียมาเนี่ยโดน อะไรวะเนี่ย โอ้ชีวิตหนอ อ่ะงั้นขอกดอาวุธให้หมดเลยกันไหนๆก็เข้ามาละ โอ้โหดูดิ โอ้โห แม่ง โอ้จบเลยครับเล่นอย่างนี้ผมละจบเลย โอ้ 1,200 พลังกาย หายไปกับตาเลยครับ 1,200 พลังกาย โอ้โห รู้งี้ ผมเก็บพลังกายไปผ่านด่านผมด้วย แม่งเอ้ยดูดิ เอางี้ถ้าน้องๆคนไหน 1,200 พลังกายได้เท่าไหร่ก็ขิงกันมาแล้วกัน ผมว่า ไม่มีใครได้ น้อยกว่าผมแล้วมั้ง เนี่ยผมได้แค่2ใบนะคน ทุกคนได้กันกี่ใบนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนึง ผมได้แค่2ใบเอาจริง เหมือน600พลังกายได้ใบหนึ่งอะ โอ้โหนี่คือโอ้3ใบ โอ้น้ำตาไหลดีไหมเนี่ย1,200 พลังกายได้มา3ใบครับ โอ้รวมกับของเก่าที่มีอยู่โอ้ยังเยอะเลยมี7ใบโอ้โห หัวจะปวดเลยฮะ โอ้โหทำไมทำกับผมแบบนี้วะ <laughs> โอ้ชีวิต เซ็งมากนะครับ จริงๆก็มี Resource Recall หรือฟื้นฟูพลังกายตรงนี้ได้นะแต่ว่า ไม่อยากใช้นะครับเสียดายเพชรว่ะ งั้นเดี๋ยวเอา900พลังกายไปผ่านด่านดีกว่าจริงๆเนี่ยผมสามารถไปผ่านด่านได้นะแต่ผมแค่มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่า 1,200 เนี่ยมันจะได้ไหมนะครับเนี่ยซึ่งด่านที่ผมจะลงเนี่ยมันก็เล่นได้นะครับเพราะว่าพลังผมเยอะแล้วเห็นปะ พลังผมมากตั้ง3เท่านะ เนี่ยลงได้สบายๆเลยเห็นปะ แบบยากก็ลงได้นะครับ เฮ้ยมาลงหาเพชรดีกว่าแม่งโคตรเสียดายเลยดูดิ เจ็บใจจริงๆโหดู เล่นผมซะอ่ะโอเคนะครับ จบนะครับคือ บิงโก้เนี่ยมัน สะสมได้นะอันนี้สะสมได้นะครับ คือถ้ารอบนี้เรากดไม่พอเราก็เก็บไว้เรื่อยๆได้นะครับ ก็มันจะมีเจ้า ใต้ดินกับใต้ทะเลสลับกันไปสลับกันมาเนาะ รอบหน้าจะเป็นใต้ทะเลนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันเพราะว่า บางทีกว่าเราจะตีบอลโลกได้เนี่ยก็ใช้เวลานานส่วนใต้ทะเลเนี่ย มันไม่มีกิจมาให้แลกหรอกนะครับอีกนานนะครับ อ่ะคร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ ก็ปั้นลูเกียกันต่อดีกว่า ไหนๆก็เข้ามาขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยลูเกียปั้นลูเกียกันดีกว่าดิสกิล มีให้ใส่ก็ใส่ไป EP ที่เราก็ จับเสร็จแล้วก็ปั้นให้ดู EP นี้พลังกาย 1,200 ที่หายไป โอ้เสียดายมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่า รอบหน้าผมจะไม่มาก็เลยนะ รอบหน้าเนี่ยจะไม่มา ใช้ละพลังกายรู้สึกว่า ไม่คุ้มยังไงก็ไม่รู้ เก็บพลังกายไว้ผ่านด่านดีกว่า เฮ้ยแอบเซ็ง อ่ะนี่ของที่ เราได้มาเมื่อสักครู่นะครับผมจะรวมให้หมดเลย เผื่อมันได้วุฒิบวก6นะ พอดีผมได้กล่องบวก6ไว้อันหนึ่งนะครับ มีป่ะบวก6เหมือนจะมีอยู่นะครับ อ่ะก็หลอมๆรวมๆไปนะครับ แต่รู้แค่ว่าแม่งเกลือสุดอะ อ่ะเกลี้ยงนะครับแล้วด้านในก็ ตีได้อยู่นะครับ เนี่ยมีบวก5อยู่นะครับ อ่ะโอเค อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ไปปั้นกันใหม่นะครับตรงนี้ เนี่ยรวมได้เลยนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ